สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life Podcast คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน FPT เกตก็พูดคุยเรื่องของการวางแผนเกษียณมาในหลาย EP แล้วนะคะ การวางแผนเกษียณก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะคะ ตั้งแต่วัยทำงาน แล้วก็เรียกว่าบางคนก็มองว่าอายุยังน้อยยังไม่ต้องวางแผนเกษียณ บางคนก็บอกว่าพอถึงวัยกลางคนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะมากเลย ไม่มีเงินเหลือวางแผนเกษียณหรอกนะคะ พอคนช่วงปลายๆและใกล้เกษียณนะคะ50กว่า ก็อ้าวจะวางแผนเกษียณตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วงั้นไม่ทำอะไรแล้วกันก็ เรียกว่า ใช้ชีวิตไปเท่าที่ปัจจัยที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าช่วงเวลาไหนก็ตามนะ ถ้าเราคิดจะเริ่มต้นนะคะ มันก็มีทางออกเสมอค่ะ มันก็จะมีแผนรองรับได้จริงๆนะคะ การวางแผนเกษียณเนี่ย จะช่วยให้เราเตรียมเงินนะคะ อย่างเรียกว่าเป็นจำนวนที่เหมาะสมกับชีวิตเรานะ บางทีมันไม่ใช่ต้องเยอะมากหรอกค่ะ ถ้าเรารู้ไลฟ์สไตล์หลังเกษียณว่าเรามีแผนการใช้ชีวิตยังไงนะคะ ดูแลสุขภาพมาดีนะคะ หรือถ้าเกิดเราคิดว่าจะวางแผนเกษียณเรามาดูตอนนี้เราดูแลสุขภาพไม่ดีเลยอย่างเงี้ย เราก็อย่างน้อยนะ ก็ได้ตระหนักว่าดูแลสุขภาพด้วยก็เป็นหนึ่งในแผนเกษียณนะคะ แล้วก็รวมถึงจะใช้ชีวิตที่ไหนอยู่กับใครนะคะ รวมถึงวางแผนเรื่องของการลงทุนนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บเงินได้ก้อนนึงเนี่ย พอถึงวัยเกษียณเนี่ย เราต้องจัดการบริหารเงินยังไง ก็ต้องถ้าวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเรายังไม่ถึงเวลาเกษียณ แต่เรารู้ว่าหลังเกษียณต้องมีการลงทุนอยู่บ้างเนี่ย วันนี้เราต้องหาความรู้แล้วนะคะ ว่าจะจัดการการเงินยังไง ดูเรื่องความเสี่ยงเป็นยังไง จัดการเงินด้วยวิธีไหน เครื่องมือทางการเงินมีอะไรบ้างนะคะ ก็แปลว่าไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่ อายุเท่าไหร่นะ จะอายุเด็กเพิ่งจบใหม่นะคะ เพิ่งทำงานหรือคนทำงานมาสักระยะหนึ่งมีครอบครัว มีภาระมากมายต้องดูแลแล้วนะคะ หรือคนที่ใกล้เกษียณแล้วก็ยังวางแผนเกษียณทันอยู่ค่ะ วันนี้นะคะก็นำ บทความจากสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยมาฝากอีกหนึ่งบทความค่ะ บทความนี้นะคะ เขียนโดยคุณทัชธรสมใจวงศ์นักวางแผนทางการเงิน CFP ค่ะ ชื่อว่าสินทรัพย์ 3 ประเภทสำคัญสำหรับการวางแผนเกษียณ คุณเหลือเวลาบนโลกใบนี้อีก100วัน ถ้ามีคนบอกกับคุณแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็จะทำอะไรต่อดีคะ สถานการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ เกิดขึ้นจริงกับคุณยูจีน โอเคลลี่ ผู้เป็นอดีต chairman และ CEO ของบริษัทระดับโลกอย่าง KPMG เขาได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเขาเป็นเนื้องอกในสมองระยะสุดท้ายที่ไม่มีทางจะรักษาให้หายขาดได้ แล้วก็จะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่เดือนนะคะ เรียกว่าเพียงประมาณ 100 วัน ในขณะที่เขาอายุได้ 53 ปี แล้วก็อยู่ในจุดที่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ภายหลังจากที่ตั้งสติได้นะคะ เขาก็ได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปกับการบอกลา คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขารู้จักลูกค้า คู่ค้า หรือเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสนิท ครอบครัว ภรรยา และลูกๆ และเขาก็ได้พบว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย โดยเขาเขียนบันทึกในหนังสือเรื่อง Chasing Daylight ของเขาว่า เขาเพิ่งค้นพบช่วงเวลาของความสุขในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต และกล่าวว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเขาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดครอบครัว ภรรยาและลูกๆ มาร่วมใช้เวลาที่มีค่านั้นไปด้วยกัน เรื่องราวเวลาสุดท้ายของช่วงชีวิตของชายคนนี้นะคะ ได้ให้ข้อคิดที่สามารถนำมาใช้กับการวางแผนชีวิต โดยเฉพาะการวางแผนเกษียณ ซึ่งเป็นเวลาที่ สำคัญช่วงเวลาหนึ่งของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดแล้วคงไม่มีอะไรมากไปกว่าการตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบกับตัวเองให้ได้ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต เมื่อกล่าวถึงการวางแผนเกษียณ สิ่งหนึ่งที่มักจะถูกนึกถึงเป็นลำดับแรกๆนะคะ มักจะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสินทรัพย์นะคะต่างๆทางการเงินนะคะ ให้สอดคล้องกับรูปแบบการใช้ชีวิตที่ต้องการ รวมถึงการออมและการลงทุนที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ต่างๆเหล่านั้น เพื่อให้มีมูลค่าเพียงพอ แล้วก็นำผลตอบแทนที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะคะ แต่ว่า แน่นอนค่ะ สินทรัพย์ทางการเงินน่ะเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ว่าถ้าหากขาดความสมดุลกับสินทรัพย์ประเภทอื่นนะคะ ที่สำคัญในชีวิตของเราไปเนี่ย ก็จะทำให้การใช้ชีวิตไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ ก็เรียกว่ามีเงินแต่ว่าอาจจะไม่มีความสุขนะคะ แล้วถ้าขาดความสุขมากๆเนี่ย เงินก็จะหมดไปเร็วด้วยนะ <laughs> เพราะบางทีเงินมันก็จะถูกใช้ไปแบบไม่มีเหตุผล หรือถ้าขาดความสุข ความสบายใจสุขภาพทรุดโทรมไปด้วย เป็นผลข้างเคียง ก็ถูกต้องเอาเงินมารักษาตัวอีกอย่างเงี้ยนะคะ นักวางแผนทางการเงิน Ron Bolis และโดแอนดรูได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับสินทรัพย์ 3 ประเภทที่สำคัญที่ต้องคำนึงถึงสำหรับการวางแผนเกษียณได้แก่ Financial Asset Intellectual Asset และ Human Asset ซึ่งมีรายละเอียดนะคะ คือ Financial Asset ก็คือเป็นสินทรัพย์ส่วนแรกที่ใครๆก็คิดว่าจำเป็นต้องเตรียมนะคะ แล้วอาจจะสนใจแค่เรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเก็บว่ามันแยกกันไม่ออกเลยกับสินทรัพย์อีก2อย่างนะคะ Financial Asset ก็คือสินทรัพย์ที่เป็นพวกตัวเงินนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่สามารถประมูลมูลค่าออกมาเป็นตัวเงินได้นะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ เงินลงทุนในกองทุนรวม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันชีวิต หลักทรัพย์ แล้วก็ของสะสมต่างๆนะคะ อันดับที่2เนี่ย สินทรัพย์ประเภทที่2ก็คือ intellectual assets นะคะ ก็คือสินทรัพย์ในด้านทักษะความรู้นะคะ ตัวอย่างเช่น ความรู้เฉพาะด้าน ทักษะต่างๆ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานรวมถึงทักษะที่ได้เรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิตนะคะ ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลนะ รวมถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ สินทรัพย์พวกทักษะความรู้เนี่ยมันจะเป็น เกดคิดว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยยิ่งเราเพิ่มสินทรัพย์นี้ตั้งแต่วัยทำงานเลยเราก็จะเป็นคนหารายได้หลายช่องทางนะคะ แล้วพอถึงวัยเกษียณเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้ายังทำงานได้เนี่ยการทำงาน ไปเรื่อยๆนะคะมันจะทำให้เรามีชีวิตที่มีชีวิตชีวามากกว่าเกษียณมาอยู่บ้านเฉยๆนะแล้วสินทรัพย์ทักษะความรู้พวกนี้มันทำให้เราก็ยังมีรายได้ไม่ขาดตอนนะคะทำเสริมได้รายได้ก็แปลว่าส่วนหนึ่งก็คือเงินก้อนที่เราเตรียมไว้มันก็จะปลอดภัยขึ้นเนาะบางคนก็กลัวเตรียมเงินไม่พอเดี๋ยวใช้เงินหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ายังมีทักษะ สินทรัพย์ด้านความรู้เนี่ยเราก็จะมีรายได้ไปเรื่อยๆอีกยาวนานพอเลี้ยงตัวจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นวัยทำงานนะคะเราก็อยากได้รายได้เยอะๆเพื่อจะเหลือมาสะสมถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นวัยเกษียณเนี่ยเอาเป็นว่าแค่หารายได้มาพอกับค่าใช้จ่ายอ่ะ มันก็ไม่ต้องไปควักเงินออมที่มีอยู่อ่ะ ได้นะคะเรียกว่าแบบเงินออมก็เก็บไว้ให้นานที่สุดแต่ว่าวันนี้ยังหาใหม่ได้แค่พอค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็แฮปปี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ข้อที่3นะคะสินทรัพย์เรื่อง human asset เป็นสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวปรัชญาแนวทางและค่านิยมในการใช้ชีวิตนะคะสุขภาพร่างกายเครือข่ายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างความเอื้ออาทรและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะก็เรียกว่าความสัมพันธ์นะคะ มีความหมายนะคะคนที่เราอยู่ด้วยคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยถ้าเกิดว่า เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมของผู้คนที่เกื้อหนุนกันนะคะไม่เป็นภาระให้กับเราแล้วก็ตัวเราเองก็ดูแลตัวเองได้ดีไม่เป็นภาระให้คนอื่นนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ toxic relationship เนาะมีความห่วงใยมีความเห็นอกเห็นใจรับฟังนะบางทีคนที่อยู่ใกล้ๆเราข้างๆเราอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ มีคุณค่าในเรื่องของ หน้าที่การงานหรือการเงินนะคะแต่ว่ามีคุณค่าเรื่องของจิตใจความสบายใจอยู่ด้วยแล้วสบายใจอย่างเงี้ยนะคะมันก็ช่วยให้อายุยืนได้เนาะแล้วก็ เขาบอกว่าจริงๆแล้วการอยู่เป็น มากกว่า1คนนะคะเป็นคู่ คือมันไม่ได้หมายความสัมพันธ์ถึงสามีภรรยาก็ได้นะ พี่น้องก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้นะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยการใช้ชีวิตด้วยกันมันประหยัดกว่าค่ะซื้อของเป็นมากกว่า1ชิ้นมันถูกกว่าอยู่แล้วมีการแชร์ลิงกันในวงความสัมพันธ์อย่างเงี้ยซื้อของรวมๆกันซื้ออย่างเงี้ยมันก็ถูกกว่าการซื้อชิ้นเดียวอาหารทุกอย่างเลยนะคะก็เรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ เรื่องของแนวทางค่านิยมในการใช้ชีวิตก็สำคัญนะถ้าเรามีความพอเพียงมีความพอดีมีความพอใจง่ายอยู่ง่ายมีความสุขง่ายมันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินคือบางอย่างเรามันไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียวมันประกอบกันจริงๆนะคะนี่คือ human assets คือสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะก็เรียกว่าสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะแล้วก็จำเป็นที่ต้องมีการวางแผนเพื่อเก็บออมลงทุนต่อยอดความมั่งคั่งให้เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิต ในรูปแบบที่ต้องการนะแล้วก็แต่หากให้ความสำคัญกับเพียงแค่สินทรัพย์ที่เป็นตัวเงินเนี่ยโอกาสที่จะดูแลรักษาและเสริมสร้างและรักษาความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก เรียกว่าการ ดำรงอยู่ของการมีเงินเนี่ยต้องใช้อย่างอื่นประคับประคองไปด้วยนะคะหากพิจารณาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยสินทรัพย์ทั้งกลุ่มที่เป็น human asset แล้วก็ intellectual asset จะมีส่วนเสริมเนื่องจากสามารถพัฒนาต่อยอดขึ้นไปได้ตลอดและช่วยสร้างโอกาสในการได้มาซึ่งสินทรัพย์ที่เป็นตัวเงินด้วยเช่นกันนะเขาก็มองว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกับ skill ที่มีความรู้เนี่ยก็จะหาเงินได้อีกนะคะ การมีทักษะความรู้ประสบการณ์รวมถึงความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านสามารถนำมาซึ่งโอกาสในการหารายได้ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อต่างๆการให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษานะคะส่วนความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนก็นำมาทั้งโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เป็นทรัพยากรสำคัญในการดำเนินการต่างๆด้วยรวมถึงการสร้างเครือข่ายธุรกิจอีกด้วยเหนือสิ่งอื่นใดความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวที่ดีจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบโดยตรงเลยค่ะนะมีเงินแต่ถ้าทะเลาะกับคนที่บ้านเนี่ย เงินเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้นะคะความร้อนในใจมันไม่ได้คลายลงนะคะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถพิเศษในการเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็บทเรียนชีวิตของผู้อื่น การวางแผนเกษียณที่ โดยวางแผนแบบรอบด้านนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมและวางแผนเกี่ยวกับสินทรัพย์ทั้ง3ประเภทนะคะเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสให้ใช้ชีวิตอย่างเติมเต็มและมีจุดมุ่งหมาย แล้วก็จะได้รับความสงบสุขอย่างแท้จริงค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้บทความให้พอดแคสต์นี้มีเป็นที่นิยมใน YouTube ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจในการทำ EP ต่อๆไปค่ะแล้วจะนำบทความดีๆแล้วก็ไอเดียความรู้ดีๆมาฝากอีกค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ